สนับสนุนโดย แอมเบิร์ด
กลายเป็นว่าบทสรุปสุดท้ายของการแข่งขัน RoV ในปี สองพันยี่สิบห้า กับการแข่งขันชิงเหรียญทองในมหกรรมซีเกมก็น่าเสียดายจริงๆนะครับที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยไปพลาดเสียเหรียญทองให้กับทีมชาติเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศไปด้วยสกอร์ สองต่อสี่ เกม แน่นอนนะครับถ้าเราลองนับการแข่งขันซีเกมให้เป็นหนึ่งในทัวร์ RoV ระดับนานาชาติเรียกได้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยก็ยังโดนคำสาปเจ้าภาพอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะประเทศไทยครับเป็นเจ้าภาพทุกทัวร์จนถึงปัจจุบันรวม หก ทัวร์ทั้งในนามสโมสรและในนามทีมชาติปรากฏว่ามีเพียงการแข่งขันในนามทีมชาติเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ในการแข่งขันเอเชียนอีสปอร์ตเกมเท่านั้นนะครับที่ทีมไทยของเราผงาดคว้าแชมป์ในแผ่นดินตัวเองซึ่งทีมตัวแทนทีมชาติไทยในตอนนั้นที่คว้าเหรียญทองมาได้เนี่ยก็คือทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสโมสรเดียวกันที่เป็นตัวแทนทีมชาติไทยในซีเกมหนนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเมื่อการแข่งขัน RoV ในปี สองพันยี่สิบห้า จบทุกรายการไปเรียบร้อยแล้วรายการต่อไปครับก็คือรายการ RoV Pro League สองพันยี่สิบหก Summer ที่คาดว่าฝ่ายจัดเนี่ยอาจจะเริ่มระเบิดศึกไวกว่าทุกปีโดยเราคาดว่าฤดูกาลใหม่ครับที่จะระเบิดศึกขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคมถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ของปีหน้าโดยแน่นอนนะครับช่วงเวลาสิ้นปีก่อนเริ่มฤดูกาลใหม่แบบนี้เนี่ยมันคือช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อที่บรรดาผู้เล่นโปรลีกมากมายใกล้จะหมดสัญญากับทีมเก่าและรวมถึงหลายๆสโมสรเนี่ยกำลัง test ทีมจูนทีมเพื่อหาทีมที่แข็งแกร่งที่สุดไว้ลุยล่าแชมป์ในซีซั่นใหม่ทำให้ล่าสุดนะครับมันก็มีข่าวลือการโยกย้ายทีมมากมายเกิดขึ้นซึ่งพวกเรา Taotran Esports นะครับเราต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่หลายทีมกำลังทดลอง test ทีมแบบนี้ข่าวที่เรากำลังรายงานไปเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นจริงเลยก็ได้ยังไงเพื่อนๆเนี่ยก็ฟังหูไว้หูเผื่อใจเอาไว้หน่อยนะครับไปเริ่มต้นกับทีมแรกนะครับกับทีมดีกรีเหรียญเงินซีเกมกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยความคืบหน้าอย่างเป็นทางการที่มีออกมาก่อนเริ่มการแข่งขันซีเกมคือล่าสุดครับพวกเขาประกาศแยกทางกับโค้ชปอนมูเนสไปเป็นที่เรียบร้อยซึ่งต้องบอกว่ามูเนสครับเขามาไวไปไวจริงๆนะครับเพราะเขาเนี่ยมาช่วยกู้วิกฤตทีมในช่วง mid-season transfer และพอจบฤดูกาลและ เอ ซี สองพันยี่สิบห้า ก็แยกย้ายกันในทันทีโดยเบื้องหลังการแยกทางในครั้งนี้มูเนสครับเขาเผยเอาไว้ใน Open Chat ของเขาว่ามันเป็นการหมดสัญญากับทีมซึ่งไม่มีการพูดคุยเรื่องการขยายสัญญากันต่ออย่างไรก็ตามนะครับโค้ชมูเนสก็ทิ้งท้ายเป็นปริศนาว่าทีมบุรีรัมย์บอกเขาว่าถ้ามูเนสเห็นชื่อโค้ชใหม่จะเข้าใจในสาเหตุแน่นอนครับพอโค้ชมูเนสออกมาทิ้งท้ายแบบนี้หลายคนก็เดากันนะครับว่าว่าที่โค้ชใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นใครต้องเป็นชื่อที่ทำให้ว้าวอย่างโค้ชตา ที เอ็น เค ของ eArena หรือเป็นโค้ชจินบูที่ไปสร้างชื่อในแผ่นดินเวียดนามด้วยการปลุกทีมยักษ์หลับอย่างทีมแฟลตกลับมาสู่บัลลังก์แชมป์ลีกหรือไม่โดยความคืบหน้าล่าสุดของเรื่องนี้ครับปรากฏว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายชื่อของโค้ชคนใหม่ของบุรีรัมย์จะพลิกโผ ต่างจากที่แฟนเกมหลายคนคาดเดาหรือไม่นะครับผลล่าสุดนะครับจากรูปภาพในสตอรี่ของผู้บริหารสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปรากฏให้เห็นโฉมหน้าของโค้ชป้อมมิตรกันโค้ชของทีม Talon และโค้ชทีมชาติไทยทีมหญิงได้ร่วมเดินทางไปทริป outing กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เชียงใหม่อีกด้วยโดยโค้ชป้อมมิตรกันครับเขาเคยร่วมงานกับบุรีรัมย์มาแล้วหนึ่งคำลบนะครับโดยช่วยพาทีมเป็นแชมป์โปรลีกได้สองสมัยใน RoV Pro League ซีซั่นที่สี่และ RoV Pro League สองพันยี่สิบ Summer เมื่อเกือบเกือบหกปีที่แล้วสำหรับสไตล์ของโค้ชป้อมนะครับส่วนว่าเขาเนี่ยดูจะเป็นโค้ชสาย Analysis ในเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลซึ่งสุดท้ายได้ชื่อโค้ชคนใหม่ของบุรีรัมย์เป็นโค้ชมิตรกันจริงๆหน้าที่การ draft เนี่ยอาจตกเป็นของเจ้านุที่มีรายงานว่าในซีเกมครั้งนี้นูนุครับก็คือคน draft ไปกับทีมชาติไทยนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ Taotran Esports เรายังไม่ขอฟันธงนะครับว่าโค้ชป้อมมิตรกันคือโค้ชคนใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนยังไงเพื่อนๆก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวของสโมสรของพวกเขาต่อไปโดยในปีนี้ปี สองพันยี่สิบหก กำลังจะเป็นปีที่บุรีรัมย์ครับมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ซึ่งนอกจากตัวโค้ชเองเนี่ยเรื่องผู้เล่นบุรีรัมย์ก็มีการขยับแล้วยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัดสินใจแยกทางกับเจ้าอ้ำคานาชิอีกหนึ่งผู้เล่น jungle ตัวเก่งของทีมโดยคานาชิครับก็ถูกยกย่องให้เป็นดิวย้ายทีม mid-season ที่ดีที่สุดในบริษัทโปรลีกเพราะใน RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer เขาเข้ามาพาบุรีรัมย์ที่รั้งอันดับที่แปดในตอนนั้นไปจบอันดับที่สามของโปรลีกในท้ายที่สุดแถมทัวร์ต่อมาใน เอ พี แอล สองพันยี่สิบสี่ เขายังพาบุรีรัมย์ไปคว้ารองแชมป์นานาชาติได้อีกด้วยซึ่งนอกจากคานาชิที่ย้ายแน่ๆไปแล้วหนึ่งคนล่าสุดก็ดูเหมือนว่าแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะยังมีสัญญากับทีมอยู่แต่เจ้าปอป๊อกป๊อกก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่กำลังจะแยกทางกับทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยข่าวที่เราได้ยินมาครับดูเหมือนว่าป๊อกป๊อกและคานาชิอาจมีจุดมุ่งหมายต่อไปในทีมเดียวกันอีกครั้งเพราะ Taotran Esports เราได้ยินข่าวลือมาว่าทั้งสองคนป๊อกป๊อกและคานาชิมีการเข้าไป test ฝีมือกับทีมเปเชอีสปอร์ตที่มีโค้ชเนท firstone คุมบังเหียนอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าเปเชเนี่ยอาจจะเลือกเซ็นสัญญาเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นโดยขาออกของบุรีรัมย์นะครับถ้าข่าวลือไม่มีอะไรพลิกโผในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนตลาดวายครับสอง jungle ระดับท็อปของบุรีรัมย์เตรียมจะแยกทางกับทีมเร็วๆนี้ซึ่งอีกหนึ่งตำแหน่งที่น่าจับตามองครับกับความเปลี่ยนแปลงของบุรีรัมย์ก็คือขุมกำลังผู้เล่นในตำแหน่ง offlane ที่ว่ากันว่าบุรีรัมย์เนี่ยได้ลองเรียกผู้เล่นหลายๆคนเข้ามา test โดยหนึ่งในนั้นว่ากันว่าอาจมีชื่อของ เอ็น ที เอ็น ซี โดยสำหรับตำแหน่ง support ครับแม้ว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะมีเดียวี่ที่โชว์ฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวาอยู่แล้วแต่ Taotran Esports ครับก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยจับตาความเคลื่อนไหวเรื่องนี้ของทีมบุรีรัมย์อย่างใกล้ชิดนะครับไม่แน่ทีมบุรีรัมย์อาจจะเสริมทัพผู้เล่นตำแหน่ง support ที่มีดีกรีเป็นระดับซูเปอร์สตาร์ก็เป็นได้สำหรับดิวขาเข้าของทีมปราสาทสายฟ้าในเมื่อบุรีรัมย์ครับกำลังจะเสียสองผู้เล่น jungle ระดับหัวแถวแน่นอนนะครับว่าทีมยักษ์ใหญ่อย่างบุรีรัมย์ที่ห่างแชมป์โปรลีกกำลังจะเข้าปีที่หกก็ต้องเร่งหาตัวแทนที่สมน้ำสมเนื้อโดยถ้าชื่อป่าระดับท็อปที่มีโอกาสย้ายทีมคนที่พอจะมีข่าวลือเชื่อมโยงได้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้ามอน AlmondP jungle ของทีม Talon ที่ล่าสุดทั้งอนาคตของเขาเองรวมถึงอนาคตของทีม Talon ยังดูคลุมเครืออยู่ โดยอีกหนึ่ง candidate ครับก็คือเจ้าเต้ Erez ที่ถูก Bacon Time ครับจับเล่น jungle ในพักหลังๆ ซึ่ง Taotran Esports ต้องย้ำกันสักหน่อยนะครับว่าสถานะข่าวหรือที่เรารายงานไปเนี่ยยังไม่มีอะไรยืนยันว่ามันจะเกิดขึ้นจริงยังไงก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับข้ามไปดูข่าวของทีมต่อไปนะครับกับทีมยักษ์ใหญ่จากแดนน้ำหอมอย่างเปเชอีสปอร์ตกันต่อโดยถ้ามีอะไรพลิกโผนะครับเปเชน่าจะยังมีโค้ชเนท firstone อดีตผู้เล่นระดับตำนาน ROV คุมบังเหียนต่อไป ซึ่งจากข่าวลือที่เรารายงานไปครับเปเชเนี่ยได้ลองเรียกป๊อกป๊อกกับ Kanashi เข้ามา test ตำแหน่ง jungle โดยสุดท้ายดูเหมือนว่ามีความเป็นไปได้ไม่น้อยเลยนะครับว่าเปเชอาจจะจิ้มเลือกไปที่เจ้าปอป๊อกป๊อกที่มีสไตล์การเล่นดุดันและอาจเข้ากับทีมมากกว่าสไตล์ของ Kanashi แน่นอนนะครับถ้าถามว่าถ้าป๊อกป๊อกย้ายมาสู่เปเชตามข่าวเลยจริงๆแล้วมันเนี่ยจะส่งผลต่อ jungle ดาวรุ่งอย่างโบนัสถึงขั้นตกไปเป็นตัวสำรองเลยหรือไม่โดยตามข่าวที่ Taotran Esports ได้ยินมานะครับ confirm นะครับว่าโบนัสจะไม่ได้ตกเป็นตัวสำรองของป๊อกป๊อกแต่อย่างใดแต่นั่นครับเป็นเพราะว่าโบนัสเตรียมจะย้ายทีมไปหาความท้าทายใหม่ๆกับทีมระดับลุ้นแชมป์ดีกรีแชมป์โปรลีกห้าสมัยโดยนอกจากผู้เล่นตำแหน่ง jungle ที่เปเชครับดูมีแววจะเปลี่ยนแปลงว่ากันว่าตำแหน่ง mid lane นะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งตำแหน่งนะครับที่เปเชอาจจะเปลี่ยนหรือกันว่าเปเชได้ลองเรียกเจไดและ เอ็น เอ็น ที่เป็นอดีตตัวสำรองอนาสิทธิ์ของทีมเข้ามาลอง test ตำแหน่ง mid lane ของเฟกเพย์ซึ่งสำหรับอนาคตของเฟกเพย์นะครับยังไม่มีข่าวลือรายงานอย่างแน่ชัดนะครับว่าสุดท้ายจะลงเอยอย่างไร ซึ่งสำหรับอนาคตของเฟกเพย์อาจจะต้องจับตามองไปที่ทีมเหยี่ยวแดง Talon ก็เป็นได้ แต่ยังไงก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับภาคสุดท้ายเปเชปลงใจเลือกเจไดในการ test ทีมตำแหน่ง mid lane ครั้งนี้ อาจเป็นครั้งแรกๆเลยนะครับที่สองพี่น้องเจไดและพีเจอาจไม่ได้เล่นอยู่ในทีมเดียวกันเพราะล่าสุดนะครับดูเหมือนมีความเป็นไปได้ที่เปเชจะยังมีอาคาเป้เป็น support ตัวหลักให้กับทีมต่อไป โดยพวกเขาครับน่าจะยังมีดีบูมเป็น carry ตัวหลักให้กับทีมต่อ ซึ่งสำหรับข่าวลืออนาคตของโฟซาเวตผู้เล่น offlane ฟอร์มแรง แน่นอนครับด้วยฟอร์มร้อนแรงของเขาทำให้เจ้าโฟเนี่ยตกเป็นข่าวลือเชื่อมโยงกับทีมนู้นทีมนี้อยู่มากมาย ซึ่งข่าวลือล่าสุดว่ากันว่าก็อาจจะยังมีโอกาสนะครับที่โฟซาเวตจะยังอยู่กับทีมเปเชต่อไปในซีซั่นหน้า โดยในเมื่อเก้าอี้ดนตรีผู้เล่นโปรลีกได้เกิดขึ้นแล้ว มันก็ส่งผลต่อทีมอื่นแบบโดมิโนเรียกได้ว่า RoV Pro League สองพันยี่สิบหก Summer ที่กำลังจะระเบิดศึกขึ้นเนี่ยจะมี big deal เกิดขึ้นมากมายเลยนะครับข้ามไปดูข่าวลือของทีมต่อไปเลยครับ โดยสำหรับทีมเฮหมูเบคอนไทม์ที่ในปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ คือปีที่พวกเขาไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใดมาประดับสโมสรได้เลย ซึ่งจากการทำได้ต่ำกว่าเป้าหมายไร้แชมป์ในปีนี้ ก็ลือกันว่ามันส่งผลให้หลังบ้านของทีมเบคอนไทม์ตัดสินใจรื้อและสร้างทีมชุดใหม่เพื่อกลับมาทวงแชมป์ในอนาคตโดยเบาะแสเล็กๆครับคือใน สามสี่ คลิปหลังสุดในช่อง YouTube ของ Bacon Time เหมือนทางสโมสรนะครับจะเร่งปล่อยคลิปของ Erez และ TaoX มาแบบติดๆซึ่งว่ากันว่าหลังจากประมวลผลงานต่างๆ ช่วงจบศึก เอ ซี สองพั พันยี่สิบห้า Bacon Time ครับมีการพูดคุยกับ สาม ซุปเปอร์สตาร์ดัง ก่อนสุดท้ายเตรียมตัดสินใจแยกทางข่าวที่ทานอีสปอร์ตได้ยินมาครับลือกันว่าไมล่าที่ตกเป็นตัวสำรองใน สอง ทัวร์นาเมนต์ล่าสุดกับ Bacon Time อาจไม่ได้ไปต่อกับทีมในปี สองพันยี่สิบหก เพราะคาดว่า Bacon Time น่าจะยังเลือกใช้วิธีการยึด ห้า ตัวจริงต่อไป โดยไม่มีแผน rotation ตัวสำรองลงมาแก้เกมทำให้ตัวไมล่าที่ได้จะเป็นตัวสำรองอาจไม่มีโอกาสลงสนามสำหรับข่าวลือเกี่ยวกับสถานีต่อไปของไมล่านะครับยังไม่มีรายงานออกมามากนักนะครับแต่เบื้องต้นมีรายงานว่าไมล่าเนี่ยได้ไป test กับหลายๆทีมทั้งทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและอาจจะเตรียมไป test กับเปเชอีสปอร์ตในตำแหน่ง mid lane อีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องรอรุ้นว่าสุดท้ายไมล่าจะได้ลงเอยกับทีมไหนใน RoV Pro League สองพันยี่สิบหก Summer หรือไม่ ขณะที่ข่าวลือคนที่ สอง ที่ Bacon Time อาจจะแยกทางก็อาจจะเป็นเต่าเอ็กกัปตันทีม Bacon Time ที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ โดยเรียกว่าเต่าเอ็กครับน่าจะเตรียมหมดสัญญากับทีม Bacon Time ในช่วงสิ้นปีที่จะถึงนี้นะครับซึ่งตอนแรกนะครับก็ดูเหมือนว่าสัญญาณการต่อสัญญาของเต่าเอ็กดูเหมือนจะเป็นในทิศทางบวกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็อาจจะเป็นที่เงื่อนไขและรายละเอียดที่ต้องการไม่ตรงกันเลยอาจนำไปสู่การแยกทางสโมสรในท้ายที่สุด ซึ่งถ้าเต่าเอ็กครับอำลาทีมจริงๆเขาจะยุติบัลลังก์แชมป์กับ Bacon Time ไว้ที่ หก แชมป์แยกเป็นแชมป์โปรลีกสี่สมัยและแชมป์นานาชาติอีก สอง สมัยสำหรับสถานีต่อไปของเต่าเอ็กนะครับยังไม่สามารถระบุออกมาได้แน่ชัดแต่ข่าวลือเบื้องต้นว่ากันว่าถ้าเป็นไปได้นะครับเต่าเอ็กเนี่ยยังคงอยากแข่งในฐานะ pro player ต่อไปแน่นอนนะครับมีไม่กี่ทีมในลีกตอนนี้ที่มี potential ในการดึงเต่าเอ็กมาร่วมทีมซึ่งหนึ่งในนั้นครับก็คงหนีไม่พ้นทีมใหญ่ๆในลีกอาทิอีรีนาและบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยเบาะแสเล็กๆนะครับที่ทำให้เราต้องตามกันต่อคือน้องแบงค์ jungler ตัวแข่งของอีรีนาเนี่ยมาคอมเมนต์ในช่อง TikTok ของเต่าเอ็กว่าหล่อไปกัปตัน ซึ่งถ้าเต่าเอ็กย้ายไปอีน่าจริงๆเนี่ยก็คงต้องติดตามกันต่อว่าอนาคตของปิชูกัปตันทีมอีน่าคนปัจจุบันจะเป็นอย่างไร เขาจะตกเป็นตัวสำรองหรือถูกขึ้นดันมาเป็นโค้ชซึ่งถ้าเขาถูกขึ้นดันมาเป็นโค้ชเนี่ยและโค้ชตาย ที เอ็น เค ล่ะจะไปไหน ซึ่งนี่แหละครับที่เราบอกว่าเป็นโดมิโนแต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ข่าวลือเชื่อมโยงกับเต่าเอ็กจะมีกับอีน่าอย่างหนาหู แต่เต่าถัดอีสปอร์ตเราต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยห้ามมองข้ามทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเลยนะครับเพราะทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยก็คือหนึ่งในทีมที่มีประสิทธิภาพ และพวกเขาต้องการกลับมาคว้าแชมป์โปรลีกในรอบ หก ปีให้ได้ แถมในทีมเนี่ยก็มีผู้เล่นอย่างลิกกี้ที่ค่อนข้างสนิทกับเต่าเอ็กเป็นการส่วนตัว อีกทั้งถ้าโค้ชบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นโค้ชป้อมมิตรกันจริงๆ นี่ก็อาจจะเข้าสไตล์ของเต่าเอ็กที่สามารถเป็นคน draft โดยมีโค้ชป้อมมิตรกันให้ข้อมูลเสริมก็เป็นได้นะครับ สถานะของเต่าเอ็กกับบุรีรัมย์ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเช่นกัน และเป็นเก้าอี้ดนตรีในโปรลีกโดยอีกหนึ่งคนนะครับที่มีข่าวลือย้ายทีมหนาหูในช่วงนี้ ก็หนีไม่พ้นเจ้าเต้อีเลสที่เตรียมจะอยู่กับเบคอนไทม์ครบ สอง ปีในช่วงสิ้นปี ซึ่งว่ากันว่าอาจจะเป็นอีเลสนะครับที่ต้องการหาความท้าทายครั้งใหม่ โดยแม้อีเลสครับเขาจะลงภาพและมาร่วม live stream ขายของกับทีมเบคอนไทม์ในช่วงสุดสัปดาห์ก่อน แต่ลือกันว่านั่นอาจเป็นแผนงานที่มีแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว หรือถ้าข่าวลือไม่พลิกโผนะครับอีเลสก็เตรียมจะแยกทางกับเบคอนไทม์อีกคนสำหรับอีเลสครับก็ย้ายมาสู่ทีมเบคอนไทม์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ผลงานกับทีม สอง ปีเนี่ยคือพาทีมคว้าแชมป์ได้ หนึ่ง แชมป์ใน เอ ซี ส องพันยี่สิบสี่ และเป็นรองแชมป์โปรลีกมาสี่ฤดูกาลติดตั้งแต่ RoV Pro League สองพันยี่สิบสี่ Summer ยัน RoV Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter ซึ่งเมื่อผู้เล่นระดับ Erez เตรียมย้ายออกแน่นอนครับย่อมมีสโมสรอื่นรอรับตัว ซึ่งก็ต้องจับตากันต่อนะครับว่าสุดท้าย Erez เนี่ยย้ายไปทีมไหน โดยแคนดิเดตสถานีต่อไปของ Erez ว่ากันว่ามีลุ้นให้แค่ สอง ทีมเท่านั้นนะครับคือ Talon และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างไรก็ตามนะครับความชัดเจนของ Erez แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีขึ้นในช่วงหลังเทศกาลปีใหม่แน่นอนนะครับถ้าข่าวลือผู้เล่นขาออกของทีม Bacon Time เป็นจริง พวกเขาครับที่เตรียมเสียสามผู้เล่นซูเปอร์สตาร์ก็เหมือนจะเล็งผู้เล่นใหม่มาทดแทนเรียบร้อยแล้วนะครับโดยสำหรับตำแหน่ง support ถ้าเต่าเอ็กกัปตันทีม Bacon Time ย้ายออกจริงๆ คนที่ Bacon Time เล็งดันขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับพวกเขาเล็งดันเด็กปั้นจาก academy ของสโมสรอย่างอาราวินเข้ามาทดแทนเต่าเอ็กขณะที่ในส่วนของผู้เล่นตำแหน่ง jungle ถ้า Erez กับ Myra ย้ายออกจริงๆก็ว่ากันว่า Bacon Time เนี่ยอาจไม่ได้ไปเล็งสองซูเปอร์สตาร์อย่าง Pogpog และ Kanashi แต่พวกเขาครับอาจเลือกเล็งไปที่ jungle ดาวรุ่งที่ได้รับการขัดเกลามาจาก firstone อย่างเจ้าโบโบนัสซะมากกว่านะครับโดยสำหรับโบนัสนะครับตามรายงานเนี่ยก็ดูเหมือนว่าช่วงก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับทีมเปเชอีสปอร์ตใน rov Pro League สองพันยี่สิบห้า Winter เขามีการเจรจากับทีม Bacon Time มาแล้วหนึ่งครั้ง แต่ในตอนนั้นนะครับการเจรจารายละเอียดต่างๆไม่ลงตัวเส้นทางพวกเขาเลยไม่มาบรรจบกันนั่นเอง ซึ่งอีกหนึ่งสิ่งครับที่ต้องรอดูสำหรับ Bacon Time ก็คือในส่วนผู้เล่นตัวสำรองรอ standby ของพวกเขาว่าเบคอนจะใส่ชื่อใครในเมื่อ Myra มีข่าวลือจะย้ายออกซึ่งถ้าสุดท้าย Bacon Time ไม่มีใครเข้ามาเพิ่มจริงๆก็อาจจะเป็นหนึ่งในทีมงานหลังบ้านของพวกเขานะครับที่จะถูกใส่ชื่อมาเป็นตัวสำรองสำหรับทัพหลังบ้านของทีม Bacon Time ครับเราก็เชื่อว่าอาตีเนี่ยน่าจะยังได้รับความไว้วางใจในการสร้างทีม Bacon Time ยุคใหม่ก็ต้องรอดูกันนะครับว่าสุดท้าย Bacon Time จะเสริมทัพตำแหน่งหลังบ้านมาเพิ่มอีกหรือไม่ขณะเดียวกันนะครับข่าวลือของผู้เล่นอย่างมาร์กี้แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะถูกจับเชื่อมโยงไปลือกับทีมนู้นทีมนี้แต่ตามที่เราได้ยินมาครับมาร์กี้คิมเซนเซและโอปาจะยังอยู่ในแผนระยะยาวของสโมสรยังไม่มีความจำเป็นต้องปล่อยออกแถมอาจมีการขยายสัญญาในอนาคตอีกซึ่งความคืบหน้าของ Bacon Time เล็กๆครับคือใน stream ของ Myra เนี่ยมีช็อตที่มาร์กี้พูดเกี่ยวกับตัวอาราวินซึ่งอันนี้เนี่ยดูเหมือนปั่นแต่ถ้าเป็นไปตามข่าวลือจริงๆมันก็เหมือนเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นนะครับ
ละชนะละชนะละชนะละ
ไอวินไอไอวินปิดแองเนี่ยเฮ้ยอันนี้ stream อยู่เหรอโอ้โห
เออ
เชียเอ้ยพลาดเหรอเนี่ย
มากกี้ขี้ทุกที่อะเหรอยังไงนี่
โอ้โห
โหแสบแสบ
อืม
เชียไม่รู้ว่า
พี่หมาก
stream อยู่ มาถามอะไรวะเนี่ยอื้อหือ
อะไรอ่ะมีคน
ใช่หรือ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวทีมสุดท้ายที่เราเก็บมาฝากนะครับกับทีมเหยี่ยวแดง Talon ที่พวกเขาเนี่ยเตรียมจะมี fan meet ในคอนเซปต์ยิ้มหัวเราะและร้องไห้ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก หรือต้องบอกว่า fan meet ของ Talon ครับน่าสนใจจริงๆนะครับเพราะ Talon เนี่ยมีเล่นใหญ่คอยประกาศสำคัญตลอดในงาน fan meet โดยในปี สอง องพันยี่สิบสี่ครับประกาศอำลาเต้ Erez ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยประกาศ line-up ใหม่ โดยเซอร์ไพรส์เนี่ยคือได้โค้ชบอสไลแคนและได้เจ้ากิจ เค ที เอส มาเป็นผู้เล่นใหม่และเปิดตัวในงาน ซึ่งเราเชื่อว่าจากคำโปรยยิ้มหัวเราะและร้องไห้ของ Talon เชื่อว่าในงาน fan meet ปีนี้ครับ Talon เนี่ยอาจมีทั้งประกาศข่าวดีและข่าวร้ายลือหนักอยู่เหมือนกันครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสังกัดใหญ่ Talon Headquarter สาขาต่างประเทศ อาจส่งผลต่อทีม Talon ไม่มากก็น้อยครับ เชื่อว่าเรื่องเรื่องนี้เนี่ยน่าจะชัดเจนในงาน fan meet ด้วยเช่นกัน โดยอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องจับตามองเป็นพิเศษครับคือความเชื่อมโยงระหว่าง Erez กับ Talon ที่แม้เจ้าเต้เนี่ยจะมีถ่ายงานกับ Bacon Time ในช่วงสุดสัปดาห์ก่อน แต่ถ้าข่าวลือไม่ผิดครับเส้นทางของเขากับเบคอนเตรียมจะแยกทางกันในสิ้นปี สองพันยี่สิบห้าแน่นอนครับผู้ได้รับ Erez ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย ทีมที่มี budget มากพอที่สามารถดึงตัว Erez ได้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยคงหนีไม่พ้นตัวแต่อย่าง Talon และทีมอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยนอกจากอาจจะมีความชัดเจนเรื่องของอนาคตทีม การเสริมทัพของทีมในปี สองพันยี่สิบหก ในงาน Talon วันนั้นครับพวกเราเนี่ยก็อาจจะได้รู้อนาคตหลายๆอย่างนะครับเช่นชื่อของ Talon ใน RoV Pro League สองพันยี่สิบหก Summer จะมีต่อหรือไม่ รวมถึงอนาคตผู้เล่นคนเก่าๆในทีมครับอาทิโทนี่ ดีฟ็อกเซน ไอปอตโป กระต่าย เอ เอ็น ที เอ็น ซี บาสคุง และน้องโคด้ากิฟมีอคิดสำหรับ RoV Pro League สองพันยี่สิบหก Summer ฤดูกาลใหม่ครับคาดว่าจะเริ่มระเบิดศึกในช่วงปลายเดือนมกราคม หรืออย่างช้าเนี่ยคือช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ RoV Pro League ฤดูกาลใหม่จะมี เก้า ทีม โดยมีก็จิเช็คแชมป์ ที อี พี แอล เลื่อนชั้นขึ้นมาเป็นทีมน้องใหม่ ซึ่งว่ากันว่า RoV Pro League สองพันยี่สิบหก Summer ที่จะถึงนี้ครับมีความเป็นไปได้เลยนะครับที่อาจมี หนึ่งถึงสอง ทีม อาจต้องเปลี่ยนชื่อสโมสรใหม่ หรือถ้ามีเปลี่ยนจริงๆ จะเป็นชื่ออะไรเนี่ยก็ต้องรอติดตามซึ่งถ้าใครยังจำกันได้นะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพี่แว่นผู้คร่ำหวอดในวงการ e-sport และผู้ก่อตั้งทีม ไอ ที เอส Made in Thailand ก็เคยมีการพูดถึงทีม Talon ในช่วงที่มีข่าวลือการยุบทีม Valorant และเกม League of Legends ใหม่ๆ ว่าข่าวข่าวนั้นอาจส่งผลต่อชื่อทีม Talon ใน RoV Pro League ก็เป็นได้ และนี่ครับก็คือทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ก่อนจากกันนะครับเราอยากถามเพื่อนๆว่าถ้า Bacon Time เนี่ยตัดสินใจปล่อยสามซุปเปอร์สตาร์ออกไปจริงๆ และได้สองดาวรุ่งมาทดแทนตามข่าวลือ คิดว่าผลงานของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และอีกหนึ่งคำถามนะครับ ถ้าเต่า X ไป eArena ถ้า Erez ไป Talon หรือบุรีรัมย์และป๊อกป๊อกย้ายไปเปเชอีสปอร์ตจริงๆ เพื่อนๆคิดว่า line-up ของพวกเขาดีพอในการแย่งแชมป์กับทีมฟูลเซนหรือไม่คิดเห็นอย่างไรครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องฐาน e-sport ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ